ทะเลงาม
ข้าวหลามอร่อย
อ้อยหวาน
จักสานดี
ประเพณีวิ่งควาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรับชมโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ที่ตำบลบึง อำเภอศรีราชาค่ะ
โรงเรียนที่พวกเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักนั่นก็คือ โรงเรียนบ้านหนองปรือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองปรือ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2500 ตั้งอยู่เลขที่ 188/3 หมู่ 3 ตำบลบึง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี มีเนื้อที่ประมาณ 10 ไร่ 2 งานและ 55 ตารางวา โดยมีนายยังพันเพ็งดำรงตำแหน่งเป็นครูใหญ่คนแรกค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองปรือ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,108 คน มีข้าราชการครู 40 คน มีเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น 42 คน โดยมีนางสาวสุนิสาสมบูรณ์ ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการคนปัจจุบันค่ะ
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน สืบสานวัฒนธรรม นำความรู้สู่เทคโนโลยี บุคลากรดีมีคุณภาพ จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ประสานความร่วมมือกับชุมชน สู่การดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
สีประจำโรงเรียน สีฟ้าและสีขาว
ปรัชญา ศึกษาดี พฤติกรรมดี เป็นคนดี
คำขวัญ เรียนดี วินัยเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชน
อัตลักษณ์ มีความสะอาด มารยาทงาม
เอกลักษณ์ รักความสะอาด มารยาทเยี่ยม
ลำดับถัดไปนะคะ เราจะพาทุกท่านไปรับชมจุดเน้นของโรงเรียนกันค่ะ
ไปรับชมกันเลยค่ะ
ห้องเรียนคุณภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 โรงเรียนบ้านหนองปรือ เป็นโรงเรียนคุณภาพขนาดใหญ่ พัฒนาทางด้านวิชาการ และศิลปวัฒนธรรมไทย ส่งเสริมโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนสุจริต
โดยจัดการเรียนการสอนเพิ่มเติม และการสอนซ่อมเสริม เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาการเรียน และในปีการศึกษา 2566 เข้าร่วมประกวดเล่าเรื่องด้วยภาษาไทยมาตรฐาน หัวข้อ ท่องเที่ยวบ้านฉันสร้างสรรค์ท้องถิ่น จัดโดยราชบัณฑิตยสภา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เข้าร่วมการประกวดคลิปวิดีโอหัวข้อ พลเมืองดีพลเมืองไทยตามรอยพระยุคลบาท ภายใต้โครงสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชลบุรี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประถมศึกษา ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขปีการศึกษา 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ และโรงเรียนบ้านหนองปรือ ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมวัย และประถมศึกษา บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยรอบที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ถึงปีการศึกษา 2568 จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ผลงานที่เกิดกับสถานศึกษา เกียรติบัตรรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินและระดับทองโครงการสถานศึกษาสีขาว รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประถมศึกษาการประกวดคลิปวิดีโอหัวข้อ พลเมืองดีพลเมืองไทยตามรอยพระยุคลบาท รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมประกวดคลิปภาพยนตร์สั้นครอบครัวคุณธรรม รับเกียรติบัตรเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ รางวัลเชิดชูเกียรติระดับดีเยี่ยมโรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ผลงานที่เกิดกับผู้เรียน รางวัลเหรียญทองการแข่งขันผู้สุนทรพจน์ภาษาอังกฤษประจำปี 2566 จากสถาบันภาษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เด็กหญิงธนพรติวสร้อยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันทักษะทางวิชาการงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 71 ผลงานที่เกิดกับครู เกียรติบัตรครุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยมประเภทครูระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เกียรติบัตรกิจกรรมเสวนาถอดบทเรียนพลังสื่อสร้างสรรค์ทำดีมีปัง เกียรติบัตรการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อส่งเสริมและพัฒนาโรงเรียนวิถีพุทธอย่างยั่งยืนระดับกลุ่มภาคสงฆ์ ผลงานที่เกิดกับผู้บริหารสถานศึกษา เกียรติบัตรรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินและระดับทองโครงการสถานศึกษาสีขาว เกียรติบัตรนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีและครุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยมด้านผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับเข็มลูกเสือจิตอาสาพระราชทานและผ้าพันคอลูกเสือจิตอาสาพระราชทานการเป็นวิทยากรแกนนำประจำจังหวัดชลบุรีจากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ
การจัดการเรียนรู้ด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมชุมนุม ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อให้นักเรียนได้ลองทำกิจกรรมต่างๆ ตามความสนใจและสร้างอาชีพ การขับเคลื่อนโรงเรียนบ้านหนองปรือ ได้รับการสนับสนุนจากชุมชนบ้านหนองปรือ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี กองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดชลบุรี 1 เช่น ได้รับงบประมาณในการต่อเติมรั้วโรงเรียน
ได้รับสนับสนุนโครงการจัดทำห้องเรียนปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ จำนวน 40 เครื่อง และได้รับการสนับสนุนก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ คสล.ชั้นเดียว ขนาดกว้าง 15 เมตร ยาว 36 เมตร เป็นจำนวนเงิน 2,775,300 บาท
นอกจากนั้นยังได้รับจัดสรรโครงการปรับปรุงห้องน้ำ การสนับสนุนจากเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ ได้แก่ กิจกรรมปฐมพยาบาลเบื้องต้น กิจกรรมออกกำลังกายด้วยแอโรบิก กิจกรรมอบรมวินัยจราจร และสนับสนุนโครงการสถานศึกษาปลอดภัย กิจกรรมป้องกันอัคคีภัยในโรงเรียน ร่วมกับบริษัท CP RAM จำกัด พวกเราชาวหนองปรือทุกคน ขอเป็นฟันเฟืองเล็กๆ ในการขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียนในทุกๆด้าน เพื่อให้เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชนสืบไปค่ะ
และนี่คือโรงเรียนบ้านหนองปรือของพวกเราค่ะ ดิฉันนางสาวสุจิตราอุตกะ
และดิฉันนางสาวสิริสุดาแสงนิน พวกเราสองคนขอขอบคุณค่ะ